มา
มา
ดีขึ้นหน่อย เอาล่ะก่อนอื่นต้องขอสวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกท่านนะอยู่กับผมนะ Zylnazter ครับวันนี้อยู่ในเกม Dead Island นะฮะแล้วเรามากับป่าเบิร์ด di5trotion นั่นเองนะครับแม่ตัวถีบหัวแม่ง
เอลเย่
Hell yeah ขอสโลแกนนะครับ
ติดดีทอได้ไม่ตาย
<laughs> โอ้ย แรกๆนี้งอกง่อยกันเหลือเกินไม่มีอาวุธเหี้ยอะไรนะมึงลงไปนอนเลย
นี่ เป็นตัวใหม่เลยนะครับ
เล่นตัวใหม่เลย
ไม่ได้เอาเซฟเก่ามาเล่น
คือตอนแรกโอ้หัวแตกไงล่ะมึงไงล่ะมึงอย่าซ่าอย่าให้กูได้มีดบอกเลย ผมจริงๆผมก็มาเล่นใหม่เหมือนกันเพราะว่าจริงตัวเก่านี้แทบไม่มีอะไรเลยครับ เล่นไปถึงที่อัพ skill เหยียบหัวได้ฮะมึง
ตีตูด
ผมว่า ภารกิจโอ้ยอีเหี้ยมึงหวดหัวมึง ไม้หักแล้วอะ <laughs> แม่งไง
หมายเปาะมาครับ
เกมนี้มันมี อาวุธมันพังง่ายฮะแรกๆเนี่ย ลงไปนอน
ใช่ใช่
ว่ากันว่าการทำให้ซอมบี้นอนก่อนเป็นอะไรที่ง่ายมากในการจัดการนะฮะก็ต้องถีบแม่งครับ
ต้อง
แรกๆนี่ HP โคตรน้อยเลยเนาะ
อืมโอ้เดี๋ยวหลังๆก็โหด
แต่คือมันก็ตีเบาใช่ป่ะซอมบี้แรกๆ
ใช่ใช่
โอเคครับ หาของไม่มีอาวุธไหมแถวนี้หรือไม่มี ไปปะ
ส่วนใหญ่จะเป็น
เป็นไม้แหละ
มีดมีด <laughs> เป็นไม้เป็นมีดน่ะส่วนใหญ่แรก
ไม้พาย นี่ก็โหดจังเลย กระทืบแบบเด็กแก๊ง เฮียอยู่ตัวเดียวครับอยู่ตัวเดียวมันอยู่ไม่ได้มึง ลงสระไปเลยสัตว์
ๆไว้น้ำไว้น้ำไว้น้ำ <laughs> ร้อนร้อน
ทำไมผมอยากรู้เนื้อเรื่องครับพอจะเล่าให้ได้ไหมผมไม่ได้ดู cutscene อะไรมาก่อน ว่าทำไม
ในเรื่องก็ อ่า ก็ปกติก็คือกินเหล้าสังสรรค์ปกติอยู่มาคืนนึงพอหลับไปตื่น
What do we have here? Oh my God.
ขึ้นมาเกาะทั้งเกาะก็กลายเป็น
ซอมบี้
เมืองซอมบี้เออ
What the fuck
ทุกคนก็ตื่นด้วยความมึนงงเกิดอะไรขึ้น
นี่
นี่ไงมีด เอามีดเปล่า
ไหนมีดไหน เอาครับ
นั่นน่ะ
เยี่ยม อันนี้ผมโยนทิ้งแม่งเลยผมไม่ใช้ผมใช้มีดผมถนัดมีดครับเอ๊ะแล้วมีดกูไปไหน มีดจ๋าได้ยินไหมว่าเสียงใครโอเค
<laughs>
มึงลงไปนอนไหนจ้วงหัวแม่ง
เออล่วงล่วงล่วง
<coughs> ผมว่าเดี๋ยวเราหาเอ้ยนี่อะไร
This is Roger Howard on a special assignment on the island of Banoi.
มันได้อะไรอะ collect item file
ไอ
I'm investigating illegal logging and clear cutting that's not only damaging
เครื่องบันทึกเสียงครับ
นี่เปิดไงครับ
the ecosystem here,
อ๋อเลื่อนเมาส์ก่อน
but costing the people of Banoi
เออจะ
อ๋อฮะ
billions. I've been told that my life might be in
ได้ไหม
ได้แล้วตั้งหลายทีกว่าจะ
danger as those behind this
โอเค
ได้
illegal activity will stop at nothing to protect their
โอ้ยอี เหี้ยตกใจฟันหน้าแม่งเลยสัตว์มึงทำกู
criminal enterprise.
ตกใจเหรอ
As well, I will be leaving a trail of recordings wherever I go,
คือเล่น สองคนนี้อุ่น
so that if something were to happen to me, the truth would still be told.
ใจกว่าคนเดียว มากครับคนเดียวนี่แบบ มันจะมาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้แม่งเลย
I'm leaving now to meet with an informant
เหี้ย
เฮ้ยเดี๋ยวหลังดีน้องไอ้
who I believe
นาย
could rip the lid off of this investigation.
โอเคเราได้การ์ดแล้ว
อ๋อนี่การ์ดอยู่ตรงเมื่อกี้เหรอ คือ
เออพี่เก็บการ์ดมาตะกี้
ภารกิจให้ทำตรงนี้ผมไม่รู้เนี่ย <laughs> ไม่ได้ดู map เลยเมื่อกี้วิ่งชุนมาก ตอนแรกนี้คือจะอัดกล้องนะก็ไม่ต้องงงว่าทำไมอยู่ดีๆมึงเดินมาถึงนี่คือตอนแรกผมอัดแล้วครับแต่มันกระตุกครับก็เลยช่างแม่งอะไม่เอากล้องเกิ้งอะไรละบาย
อ๋อฮะ
ลาก่อน
เฮ้ยเสียง
<laughs> หอบแฮกแฮกหอบแฮกแฮกหอบแฮกแฮกถีบไว้ก่อนพ่อสอนไว้จ้วงรัวๆ
เสียงเสียง
Die already.
เบอร์นี้ฉายาก็คือ zombie killer นะฮะ
อ่า
เล่นแต่เกมซอมบี้
เอสได้ค้อน
ไอตัวปลานี่ผมอยากรู้ว่ามันปลาแล้วมันก็ต้องไปเก็บใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วเวลาเจอ
แต่ตัวที่พี่เล่นอ่ะ
เยอะๆมันจะสู้ไหวเหรอ
ตัวที่พี่เล่นเนี่ยมันมีความสามารถพิเศษ เวลาของแล้วของมันจะดีดกลับเข้าตัว
อ๋อปลาเสร็จได้คืนอะไรอย่างงี้
ใช่แต่ว่า มันมีเปอร์เซ็นต์ดีดกลับอยู่นะ
อ๋อเป็นอารมณ์เหมือนบูมแมลงปะ
ใช่ใช่ใช่
อืม งี้นี่เอง
Beautiful. For a moment,
beautiful
อย่างตัวที่กายเล่นนี่เน้นของมีคมเป็นหลักเลยครับโหด
I almost forget.
จะได้โบนัส damage ผมพอจะรู้
ใช่
skill อยู่บ้างตัวนี้เพราะว่าเล่นไปพอประมาณ แต่ก็นั่นแหละไปติด chapter 2ก็ลาก่อนครับแม่ แล้วด้วยความที่ว่าครั้งแรกที่ผมเล่นเนี่ยผมเล่นแบบซุยมากกูถีบเขาทำไมวะ ขึ้นไปสินะ
เฮ้ย
อ๋อขึ้นไม่ต้องขึ้นทางนี้
นี่โอเค
โอ้จะขึ้นโลดโผนหน่อยก็ไม่ได้
อ่าส่ง quest เลยครับส่ง quest
yeah
yeah
ได้รางวัลแล้ว Nail D Mod คืออะไรครับ
มอด
mod นี่คืออะไรครับ
เป็น mod ไอ้ mod ตะปู
Definitely.
คืออะไร
อาวุธตะปูอะ
ตะปู ช่างแม่งครับไปต่อ นี่ผมนึกถึง
เก็บ
Far Cry 3นะเนี่ยจริงๆ อารมณ์แบบมาเที่ยวเกาะ
เออลมมันคล้าย
แล้วไอ้นั้นโดนจับไปแต่ของเราแบบกลายเป็นซอมบี้แม่งเหี้ยกว่าเยอะ ผมเดาว่าตัวนี้ยังไม่ตายครับนั่งอย่างงี้ใช่ไหมใช่จริงๆมึงควยเลย
ๆตายครับ เดี๋ยว เก็บตังค์
นี่ของนี้เก็บแล้วได้ทั้งคู่ป่ะฮะ
เงินนี่ทั้งคู่
อันนี้เป็นผีสายชักว่าวนะ <laughs> เวียงใส่แม่ง ลองเปิดดูครับ ใครว่าวเราต้องรู้
เอาแล้วอ้าว
มีค้อนด้วยเอาป่ะครับ
อ๋อเลยพี่ได้แล้ว
อ๋อเหรอ โอเค
แย่
งั้นเดี๋ยวไปต่อ quest หลักดีกว่าคืองี้จริงๆอ่ะตอนแรกผมกะจะ co-op กัน 3-4 คนแต่แชมแม่งรีบไปนอนแย่
โอ้โหแชมป์แม่งแย่ว่ะแย่แย่
แชมแย่แย่
แชมป์แย่
ถ้าแชมเปิดดูคลิปแชมก็รู้ไว้เลยนะครับคุณทำตัวได้แย่มากมึงควยอะไรวะ
เออแย่แย่มาก นอนไปนอนไป
นอนดิสัตว์บอกให้มึงนอนมึงนอนเดี๋ยวนี้บอกให้ทำไมเยอะทำไมเยอะอย่าเยอะ
นอนลงไป
นอนเถอะ โอ้แรงหมดแรงหมดนอนผมนอนเอง
พร้อม
ลืม Son of the bitch ป่าหลังมึงจะตุ๋ยหลังเหรอหัวขาดไปสัตว์ ปึ๊บโดดถีบแบบจาพนม
นอน
โอ้ยสับหัวได้นี่สะใจมากภาพแม่งจะ slow motion ให้ด้วย
ปื๊ดหัวแตก
อ๋อมีคนอยู่ในรถเหรอเมื่อกี้
ตาย
ผมก็ว่าไอ้เหี้ยไหนบ่นงุ้งงิ้งงุ้งงิ้ง
Come with me? I'm gathering any supplies I can find at the water sports rental kiosk.
แย่แย่ วู้
Maybe you'll find something that'll come in handy.
วู้ วู้ มันให้เราทำอะไร
มองอะไรเฮ้ย มองอะไรเฮ้ย
นี่ก็เตะแม่งเลยมึงคุยอะไรเดินมึงเท่มากไงฮะ เฮ้ยเฮ้ยเอามันพี่ป่าไปเบียดมันตกข้างล่างอะ <laughs> แม่งต้องปีนขึ้นมา น่าสงสารเขานะครับ ไหนมีซอมบี้ไหม เฮ้ยตรงนี้มีที่ซ่อม
อ่า
เขาบอกว่าพวกวัตถุดิบเนี่ยมีค่ามากกว่าเงินอีกใช่ไหมเกมนี้
ได้ครับ
หลังๆนี้เราสามารถคราฟอาวุธเองได้เหรอครับ
ได้แล้ว
ไหนซ่อมเท่าไหร่ดู
หลังหลังนี่ค้าบานเบอร์แบบว่าลุกกระเป๋าครับ
มีสายฟ้าแล้วผมเคยมีเพื่อนจอยมาโหเฮียแม่งตีไฟช็อตกระจายโหดชิบหาย แล้วตอนนี้เราขี่รถได้ไหมเนี่ย
ของพี่ ก็มีนะเว้ย
ไม่ได้วะ
รถขี่ไม่ได้ ไปทางนี้
และนี่ไอ้พวกที่นั่งนั่งนอนนอนเนี่ยผมเชื่อว่ายังไม่ตายนะฮะโอ้ my god
เตรียมตัวนะเพื่อ
ทำไมครับ โอ้โห
กำลังมา
โอ้โห โอ้เดี๋ยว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 นี่มัน infect ก็ลงไปนอนเดี๋ยวนี้เลย หยุด
ไอ้สัตว์ นอนไป
ผีเกมนี้แม่งเหี้ยอย่างหนึ่งที่แม่งวิ่งเร็วมากเร็วกว่าคนอีกมั้ง
เออวิ่งโคตรเร็วอะ
ใช่วิ่งเร็วแล้วมันไม่เหนื่อยด้วยวิ่งได้เรื่อยๆ Fuck you bitch
เตะบอลก่อนได้ไหม
มึงแดกเหรอ โอเค guys
นี่ครับ
อุ้ย โอ้
โอ้โห
ป่านำเลยครับผมเล่นตัวหญิงผมไม่สู้ครับ
นอนไปอย่าเพิ่งลุก
ไม่ต้องลุกมานอนอย่างนั้นแหละอีดอก เหวี่ยงแขนทำเหี้ยอะไรกูก็ถีบไม่โดนเหี้ยนี่ก็เหวี่ยงแขนวืด อัพเด็กเยอะๆหน่อยอีดอก
นอนไป
slow motion ได้สะใจมากนะฮะ ป่าไปไหนแล้วอ๋ออยู่ด้านหลังโทษ
ข้างบน
หาไม่เจอหรือเธอไม่มี ไหนไหนลุกอีกแล้วอ่ะมึงลุกทำไมลงไปนอน เฮ้ย อีดอกต่อยหน้าแม่ง ประกอบกับช่วงนี้ เป็นเดือนแห่งวันฮาโลวีนนะฮะแหมกูก็ไปได้เรื่อยๆฮาโลวีนแล้ว
อ่าฮะ
Walking Dead ก็มาด้วยป่าติดป้าซีรีส์นี้
Walking Dead อะครับ
ดูป่ะ
ไม่ได้ดู
เฮ้ยหนุกหนุกจริง ปี๊บปี๊บ มา เอาผลักแม่งออกไปด้านข้างนะครับ ผมไปบวกตัวหน้า Yeah bitch fuck you fuck you
มาหลบอะไรตรงนี้เราเฮ้ย
Come on come on come on <laughs>
Getting better.
Level up ด้วยอ่ะ
เยี่ยม
เฮ้ยมีดพังเหรอใบเบา เบาอย่างงี้มีดพังเปลี่ยนอีดอกจ้วงตูดแม่ง ตรงนี้มีบอสใช่ปะ
เตรียมตัว yes
ผมต้องทำไงบ้าง
เปิดประตูครับ
ผมเปิดเองครับรับหน้าที่นี้เอง yeah skip แม่งเลยนะแล้วมึงจะทุบทำเหี้ยอะไรเนี่ย นี่หน้าเหมือนเคโทส God of War มาก
แหมหันมายิ้ม้ไอ้เหี้ย
<laughs> โอ ไม่มีพระเจ้าอยู่ที่นี่ไม่ต้องมาก็ได้อีดอก
ปิยุทธไม่ได้อยู่ที่นี่
มาแก้แค้นให้แน่ๆเลย แล้วผมต้องทำไงครับ
ปลาของใส่ถังแก๊สนะครับเห็นไหม
อ๋อ มีดบินวู้
Yeah
อ๋อรู้สึก feeling หล่อ
good job guys
หล่อเหลาเหลือเกินไงกากโอ้ยตอนผมเล่นผมฟันแม่งอยู่ตั้งนานเฮ้ยที่แท้วิธีการมันง่ายแค่นี้เอง
อย่าลืมเก็บปิดนะครับ
นี่ โอเคเรียบร้อยครับตอนนี้เราเข้ายึดพื้นที่แล้วนะเคอร์ฟิวเคอร์ฟิว
เฮ้ยชิบหายแล้วกดผิดเออ
อ๋อยังครับมีต้องเคลียร์ข้างในอีกผมนำเอง โว้วอีเหี้ยตกใจมาทำไมให้อายบ้านนาเล่านวลน้องไม่ต้องกลับคืนมากูคว้างได้กูก็คว้าง
ออกมาทำไม
หยุด จ้วงจ้วงจ้วง
Can't hurt to look.
มันมีมีดสองแบบครับมีดแบบฟันกับมีดแบบแทงนะ
แย่
โอ้โหนี่ก็แดกกันอร่อยจังเลย
นอนไปสิ นอนไป
<laughs> นอนแบบ double จ้วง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  ขอมีด เฮ้ย นี่ผมกด inventory มันจะพอได้ป่าด้วยปะ
อ๋อไม่ครับ
อ๋อไม่นะโอเค
แยกกันอ่า
ดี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  โอเคมีอะไรให้เก็บไหม พวกหนังสือ
เฮ้ย
เก็บแล้วได้อะไร เอาไว้คราฟเหรอเป็นสูตรเหรอหรือว่าไงหรือว่าเก็บไปขำ
ไม่มีอะไร อันไหนครับเก็บอันไหนมา
ๆมันเป็น
หนังสือสีเขียวใช่ไหม
ใช่
อ๋ออันนั้นเป็นเหมือนกับ collection item อ่ะยิ่งเก็บเยอะ
อ๋อ
item ก็จะยิ่ง ทวีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
หมายถึงพวก item ในร้านค้าอะไรอย่างงี้ป่ะ
เพิ่ม เพิ่มชนิดในการของอาวุธมากขึ้นอ่ะ
อ๋อ
แต่ปกติมีแค่ไม้กับมีดเงี้ยอาจจะเพิ่มเป็นดาบเพิ่มเป็น
ดาบ
ไม้เป็นบอลอะไรขึ้นมา
ปืน เฮ้ยไม้เป็นบอลเป็นอะไรที่หวดมันมาก โอเค
ของมันครับ
What's next ครับ What's next อะไรต่อ
ขึ้นข้างบน
Mayday ข้างบน โอเค ต้อง hold F ไว้ครับแล้วก็เปิดขึ้นไป rooftop Come on
มัน
ตรงนี้ผมก็รู้บ้างแล้วนะว่ามันจะมีอะไรบ้าง ก็ไอ้เหี้ย
เออ เออ
เฮ้ยไอ้เหี้ย
อินไฟไอ้สัตว์เออ
ไอ้เหี้ยอ้วนไอ้เหี้ยอ้วนพ่อมึงดิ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 ฮะ สะใจมากเลยเวลาฆ่าแล้วแม่งสโลว์ภาพให้เนี่ยรู้สึกเซ็กซี่
เออ
นำครับนำ
แล้ว
นี่อะไรเนี่ย โอ้ยเหี้ยตกใจโอ้ยถ้าเมื่อกี้อัดกล้องจะเห็นผมสะดุ้งออกจากเก้าอี้ <laughs> อยู่ดีๆก็สะดุ้งออกไปมึงบ้าเหรอ ไอ้บ้าเอ้ย
นี่ครับ quest อยู่ตรงนี้ครับ
นี่ไง
อ่า
skip skip อ๋อ คืออะไรครับ อ๋อมีรถมา
ก็พา
เหมือน
อพยพมาอยู่กันที่นี่ที่นี่ปลอดภัยกว่า
เรามาเคลียร์ให้ใช่ไหม
อ่า
แหมเรานี่มันเทพจริงๆแล้วมึงมาทางนู้นได้ไงตอนแรกมึงอยู่ข้างล่าง มึงแม่ง
เออไปเอารถมาจากไหนวะ
นั่นดิแล้วถ้ามีรถทำไมไม่ขับแต่แรกเนี่ยฮะ อ๋ออารมณ์ว่าแบบกลัวเจอซอมบี้เลยไม่ขับแม่งแล้วซอมบี้กวนต้นตีนด้วยนะครับเกมนี้แม่งเคาะกระจกได้ด้วย
เออ
คือแม่งไม่เลิกลาจริงๆอ่ะจนกว่าเราจะตายครับ เฮ้ยได้มีดเก็บแม่งเลย วันนี้ภารกิจทำอะไรต่อรับตรงไหนครับ
นี่ quest หลักเดี๋ยวนะ
quest หลัก
ข้างล่างเออ
up skill อะไรดี
quest อยู่ข้างล่าง
Fury ไว้ก่อนดีกว่าสักหนึ่งแต้มก็พอ ไว้เปิด ulti ครับ <laughs>
E R R
E E R
พอหอพอก็ดอ5บวก
<laughs> ภาษาเทพ อ๋อ นี่ไง quest ตัวนี้ใช่ไหม
Over here. I've got a job for you.
I got a job for you ไม่
Look, are you... This baby needs some new spark plugs or she ain't going nowhere.
นี้ ซ่อมรถ
ให้เราไปโดของรถคนอื่นมา
ไป
แป๊บหนึ่งผมซ่อมมีดก็เยอะจังเลยเฮ้ย
ซ่อมด้วยดิ เพื่อ
Oh yeah bitch
จัดของแป๊บ
โอ้ยมีดเต็มไปหมด
ไป
Oh yeah 3-4 เล่มนี่อุ่นใจครับ
ทิ้ง ถอนมา
หืม
ปิด
โอ้ยดูป่าทิ้งดิกำ
เอ
เสียดายของครับเอาไปขายดีกว่า เงินทองเป็นของหายาก ต้องลำบาก
เออขายได้นี่ว่าลืมโหโทษ
แย่ครับแย่
ขาย
ไม่รู้คุณค่าของเงิน
อี
แอลกอฮอล์นี่กินแล้วได้อะไรครับ
กินแล้วเมา
ขอบคุณที่บอกครับ
แต่มันเพิ่ม damage นะ
จริงเหรอมันจะทำให้ตีแรงขึ้นเหรอ
ใช่ครับ
นี่มัน logic อะไรกันนี่กินเหล้าเมาแล้วตีแรงขึ้น
All right.
โอเค
Appreciate it.
go then อ๋อ quest ให้เราช่วยเปิดประตูนี้ใช่ไหม ฮึบ
Yes
อึด นี่ก็เปิดไม่เป็นสักทีดันตั้งหลายที่กว่ามึงจะเปิดออกมาโอ้โอ เอาป่าก็ปาเปิดประเด็นก่อนเลยมึงลงไปนอนนอนเดี๋ยวนี้บอกให้นอนนี่ จ้วงแหลกแจกทอง เรียบร้อยครับ
เรียบร้อย
painkiller นี่คืออะไรเป็นวัตถุดิบหรือว่าเพิ่มเลือดได้ครับ
เป็นวัตถุดิบเฉย
Good on you, mate.
โอเคเรียบร้อยได้แล้วครับ quest ไป quest หลักดีกว่า
Came down on a goddamn meteor.
ๆ
quest หลักอยู่ตรงไหน <laughs> ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
quest หลักจะมีอันนี้ครับนี่ quest หลักอยู่นี่
ก็ไม่รู้สินะ
These bodies are
อันนี้ไปไกลหน่อย
Let's do this.
Okay, good.
ที่มันให้เราไปหา น้ำมันปะ
ไปเอาน้ำมันใช่ครับ
เงิบ แต่ประเด็นยังไม่มีรถใช้ต้องทำ quest นี้ก่อนหรือเปล่าครับ
เดี๋ยวพี่พาไปเอารถอีกที่หนึ่ง
โอเคไปตามป่าไป <laughs> บวกแน่นอนครับ วิ่งดิเอวิ่งวิ่ง ชอบเสียงหอมา <laughs> ให้ตายสิมันหื่นอะไรอย่างงี้ แถวนี้เริ่มเป็นช่วงผีชุมนะ อยู่ในช่วง โอ้โห
ล่าท้าซอมบี้
ล่าท้าผี ล่าท้าซอมบี้ เนี่ยง่วงง่วงก็นอนอีดอกไม่ต้องลุกขึ้นมาเดี๋ยวเหนื่อยนะ <laughs> ไม่หัวไม่หลุดวะเล็งแบบ เยี่ยม
เฮ้ย ไอ้สัตว์วิ่งมาตะไกลไอ้เหี้ย
เฮ้ย มึง วิ่งพ่อเป็นเด็กแก๊งเหรอฮะ ลุกดิลุกกูบอกให้ลุกไงนอนทำไม
เยี่ยม level up
เอ้าอีเหี้ยนี่อ้วกใส่กูด้วย แขนขาดไป ยังไม่ตายไปตายใต้ท้องรถ <laughs> เทพซ่าเหลือเกิน
เยี่ยม
ไหนรถครับ
เดินไปอีกหน่อยนึงครับ
หน่อยหนึ่งใช่ไหม
yes
แถวนี้เหมือนจะเยอะนะเท่าที่ผมจำได้
เยอะเยอะอยู่ ไม่เป็นไรเรามีถังแก๊ส
เนี่ย อีตัวที่นั่งเนี่ยเดี๋ยวมึงก็ลุกนี่ไงกูว่าอีควายลุกทำเหี้ยอะไรสัตว์ ขอหมวกหน่อย เกมนี้น่าจะแต่งตัวได้นะ มันจะดีมาก
เออใช่
ฮัลโหล yeah bitch yeah กูว่าแล้วมึงแม่งไม่ตายสัตว์คุณหลอกดาวคุณหลอกดาว
โอ้โห infect ไอ้ หืม
Fuck you bitch
โดนไป โอเค อ่ะ ไปทางนี้
ตามป่าครับ จังหวะนี้คือต้องการรถมากๆครับเพราะเป้าหมายอยู่ค่อนข้างไกลเลยทีเดียว
เจอแล้ว
บังกโล ไม่ไว้จอดปิดบ้านอย่างนั้นนะ Help me please ไม่ help ไอสัตว์ไปละบาย ลาก่อน เราเป็นผู้นั่งฮะเราจะดูว่าฝีมือการขับรถของป่าเบิร์ด di5trotion เนี่ยจะเป็นยังไงนะ มันก็ใช้ได้อยู่ เหยียบแม่งให้หมด อ่ะนั่นนั่นนั่น ไม่ชนด้วยเทพ โอ้โหดูจังหวะดิฟไม่ธรรมดา
ถึงแล้ว
เยี่ยมครับ ฮัลโหล ตามหนังผีทั่วไปเนี่ยจะมีผีอยู่ใน
โย
มินิมาร์ทครับ
มา
เวลาเจอปั๊มเงี้ยพอเข้ามินิมาร์ทปุ๊บเจอผีทุกทีเลย โอเค Come on quick guys yeah
What, you want gas? Yeah, maybe there's another. Yeah, once you get
โอเคมันให้เปิดประตูหลังกำเปิดตูดแป๊บ หรือมันไม่ต้องมาก็ได้ครับโอ้ยเฮียนี่ไม่มาไม่ได้แล้ว ตาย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  ตายดิตาย
ตาย
ต้องให้ช่วยกันกระทืบครับ นี่เราเอาตรงไหนได้บ้างครับต้องปีนไปเหรอ
ปีนครับ
จะมีอีกห้องหนึ่งใช่ไหมกินดิ
ตาย
อีแอ
เดี๋ยวนะพี่เอาถังแก๊สก่อน
<laughs> มันเป็นอุปกรณ์สำคัญ ส่งขึ้นมาครับเย้ เลือดลดปะเลือดลดปะมี energy drink อยู่ตรงนี้
ไหน
นั่นน่ะ
เยี่ยม
เยี่ยมไปเลย
สดชื่น
โอ้ fresh meat
พร้อมยัง
พร้อมครับพร้อมเสมอรอเธอสนอง อู้ว้าว
ไอ้สัส
วู้ฮู้
โอ้
ใกล้ไปใช่ไหม <laughs> Holy shit นี่มันอะไรกันเนี่ย
โอ้ไม่ตายด้วยไม่ตาย
มึงจะตายไหม
ไม่ตาย
มึงเอาหัวเฮดแบงได้อีกไอสัตว์เอ้ย แข็งแกร่งเกินไปแล้วนะครับ นู่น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 ตัวอะไรมาตัวอะไรนี่
แต่ตั้งหลักแป๊บ
เดี๋ยวก่อน หาอาวุธ
เดี๋ยวตำรวจเปล่าไอ้ห่า
ไม่เจอครับแป๊บหนึ่ง hotkey เข้า inventory ปุ่มอะไรนะ ดึบเยี่ยม
อัพ skill แป๊บ
ทำไมต้องทำ quest ด้วยครับ
ฮะ
<laughs> เปล่า
เฟสเนี้ยเหรอ
เป็นคำถามที่ กินดิ
กินดิ
กินดิ นี่เราก็เอาใส่นี้ได้เลยเอ้ยสัตว์แล้วเกาะประตูทำไมเฮียนี่
เฮ้ย เนียนเนียน
มึงก็ยังไม่ตายก็เนียนอยู่ได้อยากนอนกูสนองให้ quest นี่ที่เป็นผู้หญิงรักกันใช่ไหมครับ
ใช่
นั่นมันเลสโอ้ป่าไม่แก้มุกให้ผมเลยเซ็งแป๊บ ไหนน้ำมันใส่ยัง
ยังเราต้องเปิดอันนี้ก่อนนี่
เยี่ยม อ๋อผมเอาน้ำมันไปเติมเอง
มีรถสองคันแล้วนุ้ย
ก็เท่ดีก็ขับคนละคันแม่งเลยโทษ
เออ
เฮ้ยจะเอิบ นี่ไง อย่าลุกขึ้นมาขอเติมน้ำมันก่อนน่ะ อุ้ยทำไมเสียงมันเฮ้ย what the
เยอะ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 
ไม่กลัวด้วยมาเดมึงมาเดมึงมาเด Walker เหรอมึง Walker
โอ้โห
ไม่มีชื่อจะตั้งยังไงมาตั้งชื่อว่าไอเดินเนี่ยฮะไอพวกเดิน
พวกเดิน
ไอเดินโอ้ยฟันตูดเต็มเต็ม โอ้อีเหี้ย มึงบ้าเหรอ กรีดเหี้ยอะไรสัตว์ดูหน้าดิ นึกว่าโอบามา โอ้ยตูดใหญ่มากเลยคนนี้ให้ตายสิ
มาแล้วมาแล้วอีกตัวนึง
เอ้ย fuck you guys <laughs> อุ้ยกระโหลกแตกเลยว่ะ สาบานว่านี่ใช้มีดฟันจริงๆเหรอ
ทำไมนายโหด
เอานี่ดีกว่าคันนอกเนี่ยขับง่าย ผมขับเองรอบนี้ด้วยความเทพซ่าที่ผมมี ชะชะเฮ้ย
เฮ้ย ด้วย
ป่ารู้เลยอะว่าเวลาขับรถที่เทพๆเอากลับ <laughs> เดี๋ยวก่อนอันนี้เป็นแค่การวอร์มเท่านั้นครับกลับไปที่เดิมใช่ไหม
โอ้โหรู้เลยรู้เลย รู้เลย ใช่ครับ
นี่ดูซะก่อนการเข้าเลี้ยวของผมเนี่ยมันไม่ธรรมดา
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ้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  เมื่อกี้ไม่ได้มองครับเมื่อกี้หันไปดูข้างนอกเอ้ยเฮียติดอะไรเนี่ย เฮ้ย
เออเออเออ
เดี๋ยวผีมาเคาะด้วย
โอ้โห โอ้โห
เฮ้ย
ทักหน้าต่างแล้วโอ้เออเออเออ ขับดีครับขับดี
เป็นคนที่ขับ
ซื้อใบขับขี่ที่ไหนครับ
<laughs> ผมทำมา
อ๋อ
โอ้ดูถูกอ่ะ
เออโอ้กำ นึกว่าซื้อมาโทษโทษ
<laughs> โอ้โห นี่คือ จริงๆผมเป็นแชมป์ Drift King แห่งเขาโตเกียวมา3 สัปดาห์เฮียไฟหน้าหลุดแล้ว <laughs> เพราะว่าผมจะไม่พูดอะไรมากแล้วกันรู้สึกอาย รู้สึกเซ็กซี่มากเลยทีเดียว โอ้โห
อากาศดีนะครับลมโกรก
ดิฟดิ อากาศดีครับ ลมพัดเย็นดีประตูเปิดไม่เปิดให้กูวะเฮ้ย
อ๋อมันต้องชนใช่ไหมครับประตูถึงจะเปิด
ต้องชนครับเป็นระบบแมนนวลนะไม่ใช่ออโต้
อ๋อ
รถให้น้ำมันมาแล้วน่ะนี่ถ้าสมมุติลงรถมาแล้วป่าไม่ได้ถือน้ำมันมาด้วยนี่ฮาเลยนะ
มาเลย
<laughs> กอดอกทำเหี้ยอะไรไม่ให้แล้ว สัตว์ทำเป็นเก๊กโยนใส่หน้าแม่ง ถือดีๆก็
อ่ะ นี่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 ตรงนี้ตรงนี้
โอเค
อ่า แล้วก็ตอบเพชร
ต้องคุยกับมันด้วยเหรอ
yes
อ๋อ โอ้นี่เป็นศพเพื่อนๆเราใช่ไหม
ใช่ครับ
เศร้า เมื่อกี้ยังกอดอกอยู่ดีๆก็ร้องไห้
เบาเบา
คนอินดี้นี่มันอินดี้จริงๆนะฮะ
<laughs>
เราตามอารมณ์เขาไม่ทันเหรอครับ คือบางทีเราก็อยากอยู่ในซีนมั่งเปล่าวะแม่ง
เออ
ไม่เคยมีเราอะ ทำไมวะ
ทำใหม่อะ
ทำไมวะ แม่งนะ quest ยังไงต่อ
ขอก็เดา 5 บวก
นี่กี่นาทีแล้วเนี่ย
The sooner you find what I need, the sooner you get behind the wheel of this
นาที แล้ววะ น่าจะครึ่งชั่วโมงแล้วมั้ง
ถ้างั้นเดี๋ยวคลิปนี้เราพอกันแค่นี้ก่อนดีกว่า
bitch.
นะ
เดี๋ยวยังไง เป็นการเล่นกันครั้งแรกระหว่างผมกับป่าเบิร์ด di5trotion เนี่ยก็ ยัง ไม่ค่อยได้คุยกันด้วยเอาจริงๆ <laughs> ยังไม่ค่อยได้คุยกันก็เลยแบบยังไม่รู้จะเล่นมุกอะไรดี
เออ อืม
เอาเป็นว่าเดี๋ยว part ที่2เนี่ยเดี๋ยว
ตรงมุก
น่าจะ มีอะไรมากกว่านี้สำหรับ part นี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมด้วยนะฮะ
นะ
เดี๋ยวยังไง
เยิบ
เจอกัน part หน้าเยิบเยิบ
ยับเยิบเยิบ
ขอปามีดใส่หน้าทีนึงได้ไหมครับอย่าเตะผมดิ <laughs> โอเคครับสำหรับวันนี้สวัสดีลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับผมบาย
หลาย
Holy shit!